วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับตัวพยัญชนะ พยัญชนะเขมรมีสามสิบสามตัวนะครับในล็อกนี้ในช่องนี้ เขาเรียกว่าอักษรขอมแบบบรรจง ตอนนี้ผมก็จะแนะนำไปทีละตัวนะครับนะ ลักษณะเหมือนคอควายแต่มีหยักอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ แต่จะเป็นตัวกู กูในภาษากัมพูชา อยู่ข้างบนเนี่ยคำว่าศกเนี่ยเขมรคำว่าซอก ซอกก็คือผมนั่นเองนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพียซาขแมร์เซราะแซรยืง ลำดับต่อไปก็ตัวที่สามเนาะ ตัวที่สามนี่ตัวกูนะ ลักษณะเหมือนคอควายแต่มีหยักอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ นะ ตัวคอคอควายเข้านาในภาษาไทยนี่แหละ แต่จะเป็นตัวกู กูในภาษากัมพูชา อาลองว่าตาม ผมสักครั้ง คอควาย คอควายเข้านาเนี่ย จะเป็นตัวกูของกัมพูชา ตัวกู นะลักษณะเหมือนคอควายแต่มีศกอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้คำว่าศกเนี่ยเขมรคำว่าซอก ซอกก็คือผมนั่นเองสำหรับวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ส้มจุ่มเรียบเลี้ยบาท